ใครรอตัว Nintendo Switch 2 อยู่นะครับ วันนี้ลุงแมวมีข่าวลือล่ามาเร็วมาคุยกันอีกแล้วนะครับผม ก็ข่าวลือนะแน่นอนนี่เป็นข่าวลือแน่ๆนะครับ แต่ว่าก็ออกมาจาก GameSpot นะครับ ก็เป็นสำนักข่าวที่น่าเชื่อถือได้นะ เพราะนั้นก็ค่อนข้างน่าจะเป็นไปในทางนั้นแหละ ข่าวลือที่ว่าเนี่ยก็คือ GameSpot เนี่ยเขาได้สัมภาษณ์ dev นะครับผู้พัฒนาเกมนะของหลายค่ายเลยนะครับ ที่ทำให้กับ Nintendo Switch แล้วก็แน่นอนนะจะไปถึง Nintendo Switch 2 ด้วยนะ เพราะว่าเกมจะออกเขาก็ต้องเริ่มให้ผู้พัฒนาทำแล้วใช่ไหม แล้วก็ส่วนใหญ่เนี่ยให้ความเห็นไปตรงกันนะครับ ว่าตัว Nintendo Switch 2 เนี่ยจะไม่ออกนะครับก่อนเดือนเมษายนปีหน้านะ ถ้าเรามองกันตอนนี้นะ ตอนนี้เดือน 8 ใช่ไหมเดือน 9 เดือน 10 11 12 1 2 ประมาณ 8 ถึง 9 เดือนนะครับ ก็หรือว่าอาจจะพูดได้ว่าไม่รู้พอจะเข้าไทยก็อาจจะร่วมๆเกือบปีนะที่ตัว Nintendo Switch 2 จะยังไม่ออกนะครับผม ตอนแรกเนี่ยมันมีข่าวลือว่าจะออกปลายปีนี้ใช่ไหม แล้วจู่ๆก็ถูกเลื่อนไปเป็นเมษานะครับหลัง Fiscal Year เนาะไม่ได้มีเฉพาะ Nintendo Switch อย่างเดียวนะ รวมไปถึงตัว PlayStation 5 Pro ก็มีข่าวลือว่าจะไปปีหน้าด้วยเหมือนกันนะครับ ในเชิงเศรษฐกิจก่อนนะก็จริงๆก็ make sense อยู่เนาะเพราะว่าตอนนี้โอ้เศรษฐกิจโลกก็ดิ่งเลยนะครับ เศรษฐกิจบ้านเรานี่ก็ดิ่งเลย แบบลุงแมวเองเนี่ยก็เจอปัญหาเศรษฐกิจสุดขีดนะครับ ถ้า Switch 2 ออกมาตอนนี้ก็รู้สึกว่า ก็ต้องคิดอะว่าจะทำยังไงจะซื้อมาได้นะ ก็เดือดร้อนอยู่นะครับ จริงๆการผัดผ่อนออกไปก่อนเนี่ยมันก็ดีเหมือนกันนะ เรื่องแรกเนี่ยไม่เกี่ยวกับ Nintendo เกี่ยวกับเราเองนะเกี่ยวกับลุงแมวที่รู้สึกว่ายังไม่ออกก็ดีนะ ก็ดึงไว้ก่อนนะครับ เรื่องที่2เนี่ยคือการรีดนะ ยังรู้สึกว่า Nintendo เขายังรีดได้อยู่สังเกตจากตัว Switch Lite สีทองนะที่ลุงแมวก็ pre-order ไปแล้ว แล้วก็เชื่อว่าหลายท่านก็ pre-order ไปแล้วนะครับ แล้วก็ยังมีเกมออกมาอยู่นะ ถึงแม้จะเป็นปลาย gen แบบมากๆเนี่ยก็ยังมีความสามารถในการรีดได้อยู่ แต่คิดว่าการรีดแบบนี้อาจจะอยู่ได้อีกไม่นานนะครับ เพราะว่าเท่าที่ลุงแมวอ่านดูนะเหมือนกับยอดขายของตัว Nintendo เองก็ตกลงเยอะเหมือนกันนะครับ น่าจะ 70 กว่าเปอร์เซ็นต์เลยมั้งถ้าจำไม่ผิดถ้าเทียบกับปีก่อนนะ คือมันไม่มีอะไรออกมากระตุ้นตลาด ไม่มีอะไรมากระตุ้นความอยากได้นะ ซึ่งมันก็ถึงเวลาแล้วแหละที่ Switch 2 จะต้องออกมา โดยที่ในข่าวลือเนี่ยนะครับเขามีการคาดการณ์กันว่าตัว Nintendo Switch 2 เนี่ย น่าจะรันได้ประมาณ Death Stranding เลยนะ Death Stranding เพราะฉะนั้น Death Stranding เนี่ยอยู่บน PlayStation 4 นะครับ แล้วก็สามารถอยู่ใน Form Factor แบบ ไอเนี่ย handheld แบบนี้ได้นะครับ จริงๆก็ไม่ได้น่าแปลกใจมากนะ เพราะว่าตัว ROG Ally เนาะตัว Steam Deck อะไรก็รันได้มาเป็นเกือบ 2 ปีแล้วถูกไหม แต่ว่าสิ่งที่น่าติดตามต่อเนี่ย Nintendo เนี่ยจะทำยังไงนะครับ ให้สามารถรันได้เนาะแต่ว่ายังได้แบตเตอรี่ที่คุณภาพดีอย่างที่ลุงแมวคิดว่าคุณภาพดีคือ 3-4 ชั่วโมงนะ หรืออาจจะ 5-6 ชั่วโมงเป็นต้นไปเพื่อจะเหมาะสมกับคำว่า handheld นะครับ แล้วก็แน่นอน form factor เนาะบางหรือว่าน้ำหนักไม่เยอะนะ ซึ่งยังเป็นจุดแข็งที่สุดของ Nintendo รวมไปถึงตัว Power on Power off Sleep Mode ซึ่งอันนี้ลุงแมวว่าทำได้อยู่แล้วเนี่ยก็น่าติดตามว่าจะทำได้จริงไหมนะ ถ้าเกิดทำได้แบบนั้นเนี่ย โอ้ ก็คือเราจะมีเครื่อง Play 4 มาพกพากันนะ รู้ไหมว่าก็ขายระเบิดระเบ้ออยู่นะครับผมเมษาเนี่ยคือประกาศเครื่องใช่ไหมแล้วเผลอๆอาจจะไปถึงปลายปีด้วยซ้ำนะ เป็นไปได้นะ เป็นไปได้นะ ถ้าจะรีดกันขนาดนั้นนะครับ เปิดตัวเกมเนี่ยมันเปิดเมื่อไหร่ก็ได้เนาะ แต่ว่ามันก็ต้องลุ้นนะว่าโอ้ตอนนี้สภาพสถานการณ์เป็นยังไง ซึ่งรู้ไหมว่า ภาพรวมในโลกเนี่ยอาจจะไม่ค่อยสู้ดีนัก ช่วงโควิดที่ผ่านมาเราก็ไม่มีการเปิดตัวอะไรใหม่ๆเลยใช่ไหมหมายถึงว่าพวกเครื่องเกมต่างๆนะ หรือเปล่าไม่แน่ใจนะ คือจังหวะของการเปิดเนี่ยมันก็ต้องลุ้นกันอยู่ว่าจังหวะไหนดีที่สุดนะ ถ้ามันยังดูไม่ค่อยปลอดภัยเขาอาจจะเลื่อนไปก่อนก็ได้ครับ ถ้าผู้ชมคิดยังไงกับเรื่องนี้นะครับคิดยังไงก็แบ่งปันกันมาได้นะ Switch 2เนี่ยจะมาปลายปีนี้หรือเปล่านะครับ หรือว่าเมษาเนี่ยจะเปิดตัวเลยแล้วก็เปิดขายเลยนะครับ หรือว่าน่าจะมาปลายปีหน้า คิดยังไงก็แบ่งปันความเห็นกันมาได้นะครับลุงมาขอลาไปแล้วนะ เจอกันใหม่วันถัดไปนะครับ ขอให้มีความสุขภาพดีทุกท่าน สวัสดีครับผม